จากแฟนตัวยงเป็นเป็นผู้ดูแล พ่อเค้ก <laughs> กับใจแอน ฮะ แถวนี้ไม่มีหนูครับ มีแค่หนูตัวเล็ก อ่ะอ่ะ อันนี้ดูดูดูเอียงคอมอง อันนี้ ลักซ้าย <laughs> น้ำชานอน แม่เห็นน้ำชาไหม แม่เห็นน้ำชาไหม <laughs> แม่ชิซุกะไม่มีสามีนอกจากผมคนเดียว ผมไม่อนุญาตให้แม่ชิซุกะมีสามี <laughs> ใช่ไหมแจน นี่นะลูกมา คอย คอย ลุงเดวิลนอนอยู่นู่นไง โน่นโน่นลุงเดวิลนอนอยู่นู่น ปลอกคอน้ำเงินนู่น มานี่ มานี่ เข้าที่คอย อืม นี่ไงลุงเดวิล หวานจะกินปากไป มาเร็ว ไปพ่อพาไปเดินเล่นนะ เดินเล่นตอนเที่ยงเนี่ย <laughs> ฮะ อืม เนี่ย มา <laughs> มาหวานหรือสันขวาน มันกลับกล้องไม่ได้ครับ กล้องมันกลับไม่ได้ <laughs> กล้องมันกลับไม่ได้นะครับกลับแล้วมันค้าง ค้างมาสองสามวันแล้วเนี่ย น้ำชา ไม่ออกมาลูกไม่ออกมาอยู่งั้นแหละ มันกลับกล้องไม่ได้ครับ นี่ใช้ vivo นะ โอ้ยโอ้ย ใช่ครับมันเกงเลอะอยู่ในไหนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยทำงานแต่เช้ารอแม่ชิซุกะซื้อให้ใหม่เนี่ย เมื่อไหร่แม่ชิซุกะจะซื้อให้ใหม่ก็ไม่รู้ ไปสิ อ้าวอ้าวอ้าวหมดแล้ว เดี๋ยวรถมา คอยลูกคอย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 ก่อน ไข่ลุงลุงไข่ดำครับดำมากเลยไม่ดำธรรมดา <laughs> ลุงผสมไปสามคอกเอง ไข่ลุงดำดำ ตบหน้าเลย ชอบเอาหน้าถูปูนตัวถูไอ้ถูปูนถูดินเนี่ย เป็นแผลหมด หลบมาเร็วหลบรถหน่อย ไม่ได้เปื้อนครับเป็นแผลครับ ไปดิ ไป ไปลูกไป ขอบคุณครับ ขอบคุณแทนเดวิลด้วยครับ ไปเลยลูกไป เออไปเลย ดำแต่คุณภาพ <laughs> ใช่ครับ ดำเมี่ยมเลย ลุงวิวเหมือนของพ่อเปล่า ไหนพ่อจับไข่ดิ ยูยู ไข่วิเศษ ทำไมดำ ดำขนาดนี้ ทำไมไข่เจ้าดำขนาดนี้ฮะเดวิล ไม่ได้ทำธรรมดาดำบีเลย เมตตาธรรมค้ำจุนโลก หาไม่ดีที่สุด ไม่เรียกที่สุด บักไข่ดำ ไหนดูดิวันนี้ออกอะไรเนี่ย ฮะ ไป <laughs> คุ้มไหมอ่ะ <laughs> <laughs> ขอบคุณมากครับแม่ที่เอ็นดูเดวิล เหมือนตรงที่ลายหรือดำอะ <laughs> เหี่ยวด้วยดูดิเงา <laughs> เงา อาวิว อันนี้ฉีดยามันนะครับฉีดไซคอนที่แม่ส่งมาให้เป็นสีๆเนี่ย เน้นสุดไม่เน้นสวย <laughs> อ่ะ แม่จะให้แต่งแบบไหนอ่ะ ผมก็แต่งตัวไม่เป็นผมก็เสื้อผ้าธรรมดาเนี่ยลุยๆอ่ะ แต่แม่ส่งมาให้กันแล้วผมก็เลยจัดไป <laughs> แต่งไม่ถูก ทายาเสียโฉมมา <laughs> ไม่เสียแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่เอ็นดูเดวิลครับ แผลถูครับถูกับพื้นถูก็ ไอเนี่ยกำแพงอ่ะ มันก็เลยเป็นแผลคันมัน เป็นประจำครับ ดื้อ <laughs> ครับเดวิลไม่ค่อยห่างหรอกครับไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นชอบ วิ่งไปไหนตัวไหนไม่รู้ เดวิลไปแป๊บเดียวมันก็กลับมาละ <laughs> ขอบคุณมากครับ ที่คิดถึงหมาทุกตัวเลยคิดถึงน้ำชาด้วย โอ้หมดแล้วเล็บอ่ะ <laughs> เดวิลจับได้ครับ เดวิลไม่กัด แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ <laughs> ไม่ ดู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 ออซออซอออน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  ออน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  เดวิลมันไม่ชอบคนกินเหล้า ไม่ชอบคนสูบบุหรี่ มันเหม็น แล้วคนแต่งตัวลุ่มล่ามอ่ะ มันกัด <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักมันก็เข้ามาหามันไม่ไปไหนไกลหรอกเดวิลอ่ะ อะไรนะขอ ขอลากไส้โชว์ความรอหน่อยครับ <laughs> ลากไส้อยู่ในในบ้านน่ะเนี่ย อ้าวหมดหมดหมดแล้วเล็บพ่ออะ ฮะ เห็นไหมผมบอกแล้วแป๊บ